สวัสดีครับเพื่อนช่างวิทย์นะครับนะแล้วก็ผู้ที่กำลังชมคลิปวิดีโอ แล้วก็ผู้ที่สนใจในการชมคลิปวิดีโอนะครับ KTS 936 เป็นลำโพงบลูทูธนะครับเล่น MP3 ได้ด้วย ตัวนี้จะเปลี่ยนแจ็คชาร์จนะครับ คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังศึกษาด้วยตนเอง แล้วก็จะซ่อมแซมด้วยตนเองนะครับ ช่างวิทย์ก็จะทำการ แกะออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนแจ็คชาร์จให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่ามันมีขั้นตอนแบบใดบ้างนะครับ แต่มันเป็นการทำงานของช่างวิทย์นะครับ เพื่อนก็ดูไปเผื่อเป็นแนวทางในการซ่อมแซมของตนเองนะครับ นี่ เพื่อนก็ต้องมีไขควงแฉกเนี่ย ขันน็อตออกมามันน่าจะมีอยู่4ตัวแค่นี้แหละ ใช่ไหม <laughs> นี่ครับ น็อตมันหลวมมากโอ้มี3ตัวไปตัวนี้ห้างแล้วนะครับนะ <laughs> แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้โอ้ยดากถ่านมันถ่านได้พี่น้องนี่ <laughs> นะครับตูดถ่านมัน นะครับนี่ก็เป็นแบบนี้ ทีนี้ แจ็คชาร์จแตกก็บอกไม่รู้นะเขาบอกให้ผมเปลี่ยนแจ็คชาร์จนะครับ ผมลองเสียบดูนะครับนะ จริงเปล่า ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราต้องวัดดูไฟก่อนนะครับนะ ไฟมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าไฟมันมามันไม่ชาร์จมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนั่นนะเพื่อน แต่ถ้าเกิดว่าไฟไม่มาก็ดูแจ็คชาร์จนั่นแหละนะครับแต่เขาบอกให้ผมเปลี่ยนแจ็คชาร์จเขาบอกว่ามันขยับแล้วมันติดอะไรเงี้ย เอาดูหน่อย เนี่ยจับตรงนี้แล้วมันมีขาฝั่งด้านนี้นะ ขาที่บัตรคี โอ้ไม่เห็นมาเลยไม่เห็นมาสักขาเลยเอ้าเป็นที่แจ็คชาร์จจริงๆนะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็ดำเนินการนะ ในส่วนนี้ผมจะถอดนี่ออกก่อนดีกว่า นี่สายมันติดอยู่สายลำโพงนะนี่ใช่ไหมนี่ครับสายลำโพงอยู่ด้านนี้นะครับตัวนี้ คือ สายแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับนี้หรือเปล่านะครับนี่น่าเป็นลำโพงนะครับเราถอดออกนะครับ นี่ มีน็อต2ตัวนะครับนี่ก็หลุดออกมาแล้วเป็นแบบนี้อย่าลืมปัดฝุ่นด้วยนะครับ นี่แจ็คอยู่แบบนี้นะครับ เวลาเราออกก็ ละลายออกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อน ถ้าเพื่อนอยากให้มันโล่งหน่อยก็เอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้นะครับไอ้แจ็คไม้เนี่ยนะครับ อยากให้มันโล่งๆหน่อยก็เอามันออกก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะบัดกรีได้แล้วก็ อย่างนี้ได้เลยนะครับคือมันแตกนะครับตัวนี้ข้างในมันแตกนะเพื่อนดูดีๆครับ ครับมันแตก นะครับ เอาออกกันเลย เพื่อนก็ถอดแจ็คออกมานะครับเพื่อน การถอดแจ็คมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเอาความร้อนให้ความร้อนมันก็ ออกมาง่ายๆนะครับ ที่เคยทำไปก็หลายอันแล้วแหละ แต่บางทีเพื่อนอยากจะเห็นรุ่นนี้นะผมก็ทำให้ดูนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะซ่อมด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ ช่างฝึกหัดนะครับ คลิปวิดีโอสำหรับช่างฝึกหัดนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นทำงานนะครับ ไม่ใช่เริ่มต้นสนใจนะครับเริ่มต้นสนใจนี่ต่างหากนะอันนี้เริ่มต้นทำงานแล้วนะครับ รายละเอียดทางด้านทฤษฎีไม่มีนะครับนะเพื่อนนะ ทำให้ดูนี่ปฏิบัติให้ดูนะครับ ทฤษฎีไม่มี เพราะว่าทฤษฎีเป็นเริ่มต้นเป็นผู้สนใจเริ่มต้นตอนนั้นต้องศึกษาทฤษฎีนะครับ อันนี้มันปฏิบัตินะครับนะ พูดง่ายๆก็คือช่วงเวลาทำมาหาเงินแล้วล่ะครับเพื่อนเนี่ย ช่วยเพื่อนทำมาหาเงินแล้วล่ะครับ มันเป็นแบบนี้ก็ออกมาแบบนี้ ง่ายมากนะครับ มันจะร้อนมากเลยทีนี้ไม่โต๊ะผมเลย นะครับ นี่เลย คลิปวิดีโอไม่ใช่ความบันเทิงนะเพื่อนนะ คลิปวิดีโอเป็นคลิปที่ซีเรียสมาก <laughs> มาหาเงินนี่ <laughs> แล้วทีนี้ก็ดูดเนี่ย เป็นอาชีพนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการทำเป็นอาชีพเสริม นะครับ หรือว่าเป็นงานอดิเรกก็ได้ซ่อมของตนเองก็ได้อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ ถ้าเอาไปหาช่างแล้วบ่นว่าแพงก็เอาซ่อมเองอะไรเงี้ย นะครับนี่เอาทำความสะอาดไอ้รูๆร่องๆมันหน่อย เผื่อที่เอาตัวใหม่มาวางแปะลงไปมันจะได้ง่ายหน่อยนะครับ จะมีรูอยู่นี่เห็นไหมครับ ดูดก็ไม่ค่อยขึ้นอีกมันต้องเผาความร้อนนานกว่านี้หน่อยนึงอ่ะลองดู เอาเผานานๆก่อน เพราะความร้อนกว่ามันจะผ่าน วงจรสองหน้าลงไป เห็นไหมโกนจึงปึงแล้ว เห็นไหมครับทำความสะอาดซะหน่อย ทีนี้ก็พร้อมแล้วที่จะไปหาในส่วนของไอ้เจ้าตัวแจ็คมาใส่ ก่อนที่จะใส่เดี๋ยวล้างทำความสะอาดสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ ครับนะเห็นไหมครับ โอ้สะอาดแล้ว นี่ทินเนอร์นะครับทินเนอร์เทใส่แปรงนี่แหละนะครับแล้วก็เอามาเช็ดๆหน่อยเห็นไหมสวยงามเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เอาแจ็ค USB เขาเรียกว่าแจ็ค USB ชาร์จนะตัวนี้ ไม่บอกเขาว่าแจ็คชาร์จ USB ได้เลยนะครับ ถ้าบอกแจ็คอย่างอื่นไม่รู้เหมือนกันแต่ร้านขายเขาผมไปบอกแบบนี้มันได้นะครับเป็นอย่างนั้นชื่อจริงๆมันทางเทคนิคมันผมไม่ได้รู้เรื่องหรอก ขอแต่เพียงว่าบอกเขาว่าแจ็ค USB เอาวันนี้มาให้ถูกต้องแล้วโอเคแล้วครับ นี่ตัวแจ็คมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะมันจะห่อมาแบบนี้นะที่ผมได้มานะครับ มันจะแกะมันออกมาแล้วก็มาใส่ ไอ้แบบนี้ก็ได้เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับนะได้ทำอยู่เรื่อยๆอยู่ ถามว่าของใครครับเพื่อน บางทีงานที่ร้านเราทำงานมันจะมีบางคนเดินมาถามมีเพื่อนมีอะไรเดินมาถามอันนี้ของไผ่วิทย์นี่ของไผ่เครื่องนี่ของไผ่ เครื่องที่เอามาซ่อมที่ร้านผมมีเจ้าของอยู่2คน นะครับ ของพ่อใหญ่จักรกับของพ่อใหญ่มืด นะครับ ของผู้ใดนี่ของพ่อใหญ่จักร ของพ่อใหญ่มืด เพราะว่าถ้าเราไปบอกชื่อบอกอะไรของผู้มาถามมันก็ไม่รู้จักกันคือเก่านะครับนะไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปคุยกันเรื่องนั้น ก็มี2คนของไผ่ของพ่อใหญ่จักร ของพ่อใหญ่มืด คุยกันไปวุ่นวายใจผมเฉยๆเนี่ยถามเนี่ย นะครับ บางคนเขาก็ไม่มีเวียกมีงานเขามาถามเราเฉยๆนะครับถามแก้เขินนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมาคุยกับช่างมันทำให้ช่างเสียเวลานะเพื่อนนะ <laughs> ฉะนั้นแล้วผมก็ต้องหลีกเลี่ยงการคุย ก็เลยตอบไปของมันยังมืด นะครับ เจอประจำ แล้วก็นี่ไงเห็นไหมเอาเสียบใส่แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ บีบลงหน่อยให้มันตรงๆเห็นไหมครับแล้วทีนี้เพื่อนก็บัดกรีเลยนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะได้การเลยนะเพื่อนนะ เห็นไหมครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับทาง YouTube คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ YouTube มาได้เลยนะครับ ครับใส่เข้าไปแล้วก็ทำการบัดกรีตัวนี้ง่ายหน่อยนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับนะ ทีนี้ก็เสียบชาร์จลองดูซะหน่อยจะได้ไหมนะครับนะ ถ้าเสียบเข้ามีไฟแดงขึ้นก็น่าโอเคนะมีไฟแดงนะ ไฟมันแดงตลอดมันชาร์จอะไรก็ไม่รู้นี่นะ <coughs> แล้วมันก็จะมีไฟมาขั้ว นี่มันไฟเสียบชาร์จไฟมันจะมาขั้วแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วมาดูกัน นี่ขั้วแบตเตอรี่มัน นั่นมาแล้วเห็นไหมพร้อมที่จะชาร์จแล้วเนี่ย นี่ครับก็เอาแบตเตอรี่มาเสียบก็ชาร์จได้นะนี่เห็นไหมครับวิธีการเปลี่ยนแจ็คชาร์จง่ายมากเลยครับเพื่อน เพื่อนก็ลองเอาไปทำดูนะซ่อมแซมของตนเองนะครับ แล้วของเพื่อนๆพอที่บัดกรีได้ก็เอาซ่อมแซมกันไปนะครับ สนุกด้วยนะครับทีนี้ก็ทำได้ด้วยนะครับ มันเป็นอย่างนั้นผมก็คงจะต้องประกอบเข้าไปก่อนนะครับทีนี้ นี่เห็นไหม เสียบแล้วก็แดงแล้วนี่ครับนี่แดง นี่ถอดออกก็ดับแล้ว นี่นะครับ ทีนี้เราก็ทดสอบเครื่องจับคู่อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ
The Bluetooth device is ready to pair.
รูปแบบ ลำโพงบลูทูธ MP3 ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว
Music.
สบายนะครับ แจ๋วจริงๆ สุดยอดมาก ช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปนะครับ การเปลี่ยนแจ็คชาร์จที่มันสะดวกสบายจริงๆเลย พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องลาจากไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้อน้อง เพิ่นว่าแกมัน
The Bluetooth device is ready to pair.
Music.
จนบน ตุนน้อยดอกนอนหู คือดังปูดอกนอนของ นอนหลายกินมันหล่น